ที่ตู่ปากน้ำมาตรงนี้ได้เพราะว่าตู่ปากน้ำมาจากเด็กซ่อมมอไซค์คนหนึ่ง แล้วเราชอบในแต่งรถออกแบบดัดแปลงผมถึงมาตรงนี้ได้ สวัสดีครับผมตู่ปากน้ำผู้ผลิตอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ครับที่มาของการประกวด เจ้ารถคันนี้ ทาง GPX เห็นเราเป็นสำนักแต่งอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์ก็เลยติดต่อเข้ามาให้เราเข้าไปร่วมรับรถมาทำอุปกรณ์ตกแต่งเพื่อ ประกวดรถตอนรับรถมาครั้งแรกรถมันเป็นสไตล์แบบ กึ่ง sport naked มีเหลี่ยมเหลี่ยมมีเว้ามีโค้งก็มองว่ารูปลักษณ์เช่นสีออกแบบสีให้มันเข้ากับรูปแบบถังตกแต่งเข้าไปให้มันติดตั้งให้มันแบบใช้งานได้จริงให้มันสวยเข้าเสริมเข้าไปให้มันดูแบบ sport มากขึ้น โรงงานจากร้านเนี่ยคือเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันต้องแต่งเราก็เลยมีแรงบันดาลใจคิดว่าคิดว่าเออมันต้องมี กันล้มแผงคอตุ๊กตาแฮนด์นะครับให้มันสวยงามมากขึ้น ตัวตั้งโซ่ที่มันเป็นปีเนียมให้มันดูแบบเป็น sport เป็นมีสีสันมากขึ้น มีความรู้สึกว่าเเราได้แต่งแล้วรู้สึกเราภูมิใจที่เราได้แต่งแล้วก็ทางบริษัทได้เปิดโอกาส ให้เราเป็นหนึ่งในนั้น เเรามามองว่า ใช้งานได้จริงเช่นการล้ม ถ้ารถล้มไปแล้วเนี่ยข้างเครื่องจะไม่เป็นรอยการล้มข้างเครื่องผมก็มามองตรงนี้ว่า มันช่วยรักษาข้างเครื่องได้แล้วก็หนึ่งสวยงามสองกันกระแทกได้ ความปลอดภัยของผู้ขับขี่แล้วก็มุมมองงานปีเนียมที่ดีไซน์ออกมาแฮนด์ เปลี่ยนให้มันลงตัวให้มันขับแบบ มัฒนาแบบดู sport มากขึ้นเร้าใจวัยรุ่นหน่อยชุบสีอโนไดซ์สีม่วงให้มันรับกับชุดแต่งสี ชุดแต่งงานปีเนียมตัวนี้ที่ผมแต่งออกไปเนี่ย ทุกชิ้นเนี่ยมีประโยชน์หมดใช้งานได้จริงหมดก็ เราทำงานด้วยใจดีไซน์งานด้วยใจ รักษาคุณภาพ แล้วก็ จริงใจกับลูกค้า ตั้งใจทำงานคือ เน้นงานที่เป็นคุณภาพ แล้วก็ ราคาไม่แพง เพื่อนๆสนใจเกี่ยวอุปกรณ์ตกแต่ง GPX หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ ครับก็ ติดต่อมาได้